นี่ครับมาหอดจอดถึงนะครับมื้อนี้ มาพอทีมงานนาซาประเทศไทยสวัสดีครับน้องไส้เหลือไหมนะครับ
แม่นครับ เหลือแต่มันครับ
บางแรกของปีนะครับเนาะ
บางแรกเป็นรถไฟเก่าครับ
ไฟเก่าไฟเก่าอยู่ใส่อีก
เก่าตัวนึง เก่าพี่ไก่ไหมกำลัง
เก่าพี่ไก่นะครับกำลังขุดขึ้นมานะครับนาซา แต่ก็เงินหลายนะครับค่ายนี่เก็บเงินประมาณแสนกว่าแล้วนะครับด้วยเสียนัดนะครับนี่ครับเงินนะครับ นี่นะครับ
ครับผม
สวัสดีครับนี่คือนายทุนใหญ่นะครับเนาะ
แสนหาครับ ราคาสองไต่สองไต่สองไต่สามเจ้าอยู่
อันนี้ ของไผ่นี่บางนี่ของไผ่นี่บางนี่
น้องโมจิครับ
น้องโมจิ
ครับผม
น้องโมจินะครับนี่ครับ น้องโมจิคิวได้ครับน้องโมจิ
คิวสิบครับ
คิวที่สิบนะครับน้องโมจิเนาะ น้องโมจิวันนี้นะครับคิวที่สิบต้าพันเปอร์เซ็นต์ หัวตัดเรียบร้อย โมจินะครับคิวที่สิบนะครับเป็นไงครับ ไอ้ผู้ประสานนะครับหมอเอานี่แม่นี่ ลากเองมาครับมือนี่
ล้างเองตัวบ่มีคนล้างบ่เสียงไว้ล้างของต่างหากมัน
ครับผม
นี่ละบอกเรียน
ครับผมน้องโมจินะครับ ย่างชมบรรยากาศนะครับพาพี่น้องย่างชมบรรยากาศนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นนครดงบังยุคใหม่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ คิวไหนครับนครดงบังครับ
ต่อสราชวงศ์ครับ
คิวไหนล่ะต่อสอชวง
น่าจะประมาณ สิบสามสิบสี่เนี่ยครับ
สิบสามสิบสี่นะครับนี่ครับนครดงบังยุคใหม่ นี่นะครับเปิดตัวบังแรก ครับอัดอวนครับ
ล่องล่องหัวข้อครับ
หางขึ้นหน่อยแค่หน่อยหน่อยหนึ่งเลย
มันก็สูตร สูตรไข่เนาะหลวงพี่
ครับผมหางหน่อยนิดๆนะครับแต่กับเป็นกำลังใจกับทีมงานนะครับ
ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนครับ
นครดงบังยุคใหม่วันนี้ อันนี้ทีมงานมอดเทวดาหรือเปล่าเชนจิลา คิวได้ครับบอกมานี่
สิบสามมาท่าน
คิวที่สิบสามนะครับเนาะคิวที่สิบสามนะครับทีมงานเจนจิลา เจ้าของสถิติแชมป์โลกตอนนี้นะครับห้าร้อยสิบ ห้าร้อยยี่สิบห้าวินาที
ครับผม
ยังเป็นสถิติโลกอยู่นะครับยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับตอนนี้ สำหรับทีมงานกะ ครับ คิวที่สิบสาม นี่ก็พระเอกของเรานะครับทีมงานยอด ไอ คิว ยอด ไอ คิว ของเรานะครับ คู่เก่งนี่คือเอาหลอดไม้มาจุดครับขอสอบถามเนี่ย
รถรถเก่งหูแล้วว่าเก่งเก็บไว้ครับเอารถใหม่มาออกเพื่อ
เก็บไว้นะครับเนาะ
เก็บไว้อีกครับเออ
เก็บไว้อีกโอเคโอเคนะครับ ยอด ไอ คิว ของเรานะครับวันนี้จดหลอดไม้นะครับมือนี้ตามข่าวที่ได้
ไม่ครับไม่รถรถไม่ครับรถไม่บ่ตัวครับบ่ตัวครับ
สายลับ สายลับส่งเขาสายลับส่งเขาไปสืบมาแล้วนะครับหลอดไม้
รถไม่ครับบ่ตัวครับ
ตัดใหม่นะครับยอด ไอ คิว เสือคืองานนะครับที่ได้ใส่เสือ ยอด ไอ คิว บนเนาะปีนี้ นี่นะครับคิวที่เท่าไหร่ครับพี่โก้ย คิวที่เจ็ดเลขสวยเลขมงคลเลยนะครับคิวที่เจ็ดทีมงานอ๋อ
คิวเจ็ดครับ
แอบเต็มที่ป่ะครับ
เต็มที่ครับ
ครับผมเอาเป็นกำลังใจทีมงานนะครับยอด ไอ คิว คิวที่เจ็ด เสือร้ายจากราศีสลายหนุ่มราศี คิวไหนครับผมใกล้
บ่มีคิวครับ
มาคือบอมมีคิว
เลื่อนสามคิวแล้วครับ
เลือสามคิวแล้วนะครับเนาะ
ว่าไข่ว่าไงเนาะ
เออ เสียเป้าครับนี่
ไข่หน่อยแล้วก็เลื่อนคิว
นี่นะครับ ทีมงานเสียเป้าสั่งลุยของเราวันนี้ นี่นะครับองค์ประกอบสวยงามนะครับวันนี้ หางหนาใหญ่ดีนะครับ ปัดกุ้งกับองค์ประกอบดีนะครับวันนี้คิวบ่ท่านมีบ่นี่
ลองคิวไว้
ลองสุดท้ายนะครับเนาะ
มาตรฐานอยู่แล้วรอบสุดท้ายอยู่แล้ว
นี่นะครับระดับเสียเป้านะครับไม่ยังครับเดี๋ยวน้องคนอื่นรอก่อน นะครับ คิวสิบสิบหกบอกลองใส่สิบหกหรือสิบอันนั้น
เดี๋ยวมันจะฟังนะครับ
เสร็จนะครับนี่นะครับทีมงานเสียเป้าสั่งลุย บรรจรัตฟาร์มนี่นะครับบรรจรัตฟาร์ม นะครับ ลำตัวสวยนะครับ นี่บังคับเจ้าของค่ายบรรจรัตฟาร์มคิวไหนครับมือนี่
สิบสี่ครับ
คิวสิบสี่นะครับเนาะ ไฟไก่บ้านยังคิวคำอยู่นะครับ บุกหัวปูดีตัวนี้ สามอนะครับสามอวันนี้ มาสามอไปนะครับ บังไฟบอพานคือบอกเขาสนามครับผมบังไฟหน่อย
ผมบ่ได้
คือหาไปอย่างแต่มือบังไฟพานนะครับ
จังว่าครับ ผมมันมักแนวนั่นแหละครับ
มาแล้วนะครับเนาะนี่นะครับ
ยอมรับครับ
บรรจรัตฟาร์มนะครับคิวที่คิวสิบสามบอก
คันโมโม่กับบ่กล้าครับ
สิบสี่ครับ
คิวที่สิบสี่นะครับเนาะนี่นะครับ
มันมือผ่านกำยังได้กับผ่าน
คิวที่สิบสี่ อ่าอันนี้ทีมงานน้องเจเจหรือว่าสมคิดกันบอกโอ้ ลงรถปืบล่างเลยบอกครับนี่ นี่นะครับ ทางกับภาษานะครับ เมื่อวานในหลายน้ำเพชรเหรียญทองอยู่บ่ครับ เมื่อวานในน้ำเพชรเหรียญทองบ่
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปนะครับเนาะ คิวได้ครับไอ้คิด
คิวแปด
คิวที่แปดนะครับวันนี้ทีมงานน้องเจเจหรือว่าสมคิดการเบาะนะครับ ใส่น้ำไหมล่ะล่างไฟอะใส่น้ำเนี่ย
ใส่บ่ได้เห็นฝนฝนมาก
ฮะ ใส่ปุ๋ยอยู่บอกคือสิบ่ใส่น้ำ
ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย
สูตรปุ๋ยนะครับไม่ต้องใส่น้ำนะครับรุ่นนี้
สูตรบ่ล่าง
หางหางกันยังใส่สไตล์เก่านะครับ โคโลโคโลยังไง สำหรับทีมงาน อ้าวสวัสดีครับผมมาพ่อ ยูทูบเบอร์รูปรอเขานะครับสวัสดีครับเบาลุงอีสานมักมวนนะครับ
พวกไอ้หนึ่งไปใส่
บ่ท่านเห็นครับบ่ท่านเห็นครับผม ไปไหนมื้อนี้มาให้กำลังใจค่ายไหนครับอ่า
ให้กำลังใจทุกค่ายนะครับ
อะไรดูค่ายเนาะครับเนาะมีมีพิเศษบ่ ครับ นี่ก็จะมาเป็น นี่ทีมงานสามเทพบ่นี่ นี่นะครับสามเทพมื้อนี้ สามเทพคิวไหนครับมื้อนี้ คิวที่เก้าโอ้เหล็กสวยเลยนะครับสามเทพนะครับ คิวเก่านะครับนี่ครับทีมงานก็เริ่มประงมประงมแล้วนะครับ สามเทพสไตล์เดิมๆหางแข็งหนานะครับ หางรุ่นนี้โชว์ได้เลยนะครับ เป็นไงครับสร้างสรรค์ อ่าหนังกับบ้านไปไหนครับมือนี้ มือไปไหนครับ รุ่นเลขสี่ร้อยนะครับ นี่นะครับสามเทพ คิวที่เก้านะครับสามเทพ อ้าวไอ้เพิ่มเป็นยังไงครับ คิวไหนครับ เอิญเอิญอันบ่ได้นะครับต้องเอิญได้นะครับ อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นบ่เฒ่านะครับคิวไหนมื้อนี้ สิบหกนะครับสราชวงศ์ อ่ามันเป็นยังไงครับมันคือผิดฟอร์มมากเลยครับมื้อนั้นครับถอดหมุนไปดีๆไหมครับมันคือผ่านได้
บอกแล้วว่าไม่เจ้า
ฮะ
บอกแล้วว่าบ่เจ้า
บอกแล้วว่าพระเจ้า นี่นะครับทีมงานสราชวงศ์เขานะครับกับเป็นกำลังใจให้ทีมงานครับมื้อนี้ ผมให้เป็นที่เด็ดไรนะครับมื้อนี้ผมมั่นใจว่า จะได้ก็ต้องแก้ได้นะครับมื้อนี้สราชวงศ์คิวที่สิบหก อ่าน้องชายดาวดวงใหม่ของเรา คิวไหนครับมื้อนี้
คิวหกครับ
คิวหก เงินฝากหลายบ่ครับ
เงินฝากบ่ทันมีอยู่ครับ
เงินฝากว่าท่านมีนะครับเนาะ
รออีกสักครู่รอสักครู่
เงินฝากว่าท่านมีนะครับนี่ครับทีมงาน ดาวดวงใหม่ ดาวดวงคิวหก เทพทัพหลวงเทพทัพหลวง เทพทัพหลวงดีเซล วันนี้เป็นไงที่ลี่นะที่ลี่นะครับ อ๋อ อันเสือป่ะครับอันจังโต้นะครับเสือครับสปอนเซอร์ใหญ่ครับมาแจกใครได้ครับ
แจก หลายครับหลายครับเดี๋ยวมาสี่หาใครครับ
ครับ
ยกเว้นทับหลวงครับทับหลวง
ยกไปทัพหลวง
ทับหลวงบ่ขึ้นลงมาแจก
คิวคิวไหนครับทัพหลวงมาเนี่ย
สิบเอ็ดครับสิบเอ็ด
คิวที่สิบเอ็ดเทพทัพหลวงนะครับเงินฝากหลายบอมาเนี่ย
บ่
เงินฝากบ่หลายนะครับช่วงนี้ช่วงนี้เงินฝาก
บ่บ่ บ่ขึ้นเขามาฝากแล้ว
เงินฝากว่าท่านมีนะครับเทพทัพหลวงคิวที่สิบเอ็ด นี่ทีมงาน เทพป่าเก้าเก้าเออไปได้หลวงพ่อโอ้ยบ่แมนไอจีตัวนี้
พาเลือสี
มาเด้อมาเด้อสี เป็นไงครับมื้อนั้นมื้อนั้นว่ามาคุ้มเองเป็นไงครับเจ็ดไปในเพิ่นจักบาท
สองพัน
สองพัน เจ็ด
มื่อนี้นั่งเบิ้งมื่อนี้
ทางเบิง
ครับบักแรกบักแรก
รัดไม้บังแรก โอ้ยหัวคือตัดงามเลยครับ ครับนี่นะครับทีมงาน เทพปากเก้าเก้าซุปเปอร์เฮงแปดแปดนะครับนี่ครับสปอนเซอร์ใหญ่เพิ่นครับเอาสปอนเซอร์สวัสดีครับ
มีดอกมีแต่เอ็มร้อยแล้วอยู่นี่
อ๋อ
ผมมีสปอนเซอร์แล้วมีแต่เอ็มร้อยเลย
โอ้ย ช่วงนี้อันมวยกับสนาข้อกับงามนะครับ
สนะจนหนาเบื่อ
นิ้ว นิ้วกับงามนะครับช่วงนี้ ฮะ
จนสิเศร้าเฮ็ดมวยแล้วมันสนะดูหลายมันหนาเบื่อ
ร้อยร้อยละสิบก็มีให้เสมอนะครับเด้อสำหรับในข้อในแขนนะครับ
ร้อยละสิบ ไปเห็น ของปลอมเอาไว้
ของปลอมนะครับ บางมือมือก้อนกับพึ่งเอาไปชุบมากกันนะครับของเจ้าของ
มันขึ้นกับพี่กี่ครับทิปหนึ่งอีกกินเขาอีกครับมันขึ้นเดินพาดาวครับผม
สิบหนึ่ง นะครับนี่นะครับทีมงานเทพปากเก้าเก้า นี่นะครับ คิวที่คิวไหนมือนี่เทพปาก
สิบสองครับสิบสอง
คิวที่สิบสองนะครับนี่นะครับไอ้กี้ พี่นี่กำลังใจดีป่ะครับ
มาแล้วมาแล้ว
กำลังใจดีป่ะพี่นี่
โอ้ยกำลังนั่งต่อมากพุ่น
นางต่อมานะครับวันนี้นางต่อมาแล้ว นี่น้องชายโจ้สายทองสวัสดีครับ ห่วยคือใส่หางใหญ่เนี่ย คิวไหนครับน้องชาย
คิวหาครับผม
คิวหานะครับน้องโอ้ยดีใจนะน้องชายครับเป็นจุดคิวแรกนะครับวันนี้ คิวห้านะครับโจ้สายทองวันนี้ หางใหญ่บนนี้ มันมันมันเป็นแบบคลือหน่อยนึงอะนะ โจ้สายทองนะครับคิวห้า นี่เก่งเจริญนะครับที่เด็ดบ้านเสียมของเรา เก่งเจริญวันนี้คิวไหนครับน้องชาย
คิวสี่ครับ
คิวสี่เงินฝากหลายป่ะครับมื้อนี้
อู้หลายก็เงินสร้างครับ
ไหลของเงินซานะครับเงินฝากไหลของเงินซานะครับน่าติดตามนะครับช่วงนี้ เงินฝากได้อยู่ไว้นะครับช่วงนี้คิวที่สี่นะครับทีมงาน เก่งเจริญบวกอบังนะครับวันนี้ คิวที่สี่
ทาง พี่น้อง
นี่กุ้งเจริญทรัพย์สวัสดีครับพี่กุ้งครับเป็นยังไงครับผมมื้อนี้
ขอให้ท่าน
สู่คือเก่าครับ
คือเก่านะครับเนาะรอดแต่หมานะครับเนาะคิวไหนครับไปมาเนี่ย
เก่าเก้าอี้นั่ง
คิวสามครับล็อตล็อตใหม่
คิวสามเนาะ รอดไม่รอดไม่ กุ้งเจริญทรัพย์สวัสดีครับไปแบงค์ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
เต็มร้อย
กะโจโจมันมานะครับสำหรับทีมงานทุกท่านนะครับมื้อนี้
ครับผม
หางบ่ต้องห่วงครับ
ครับ
ผมยังให้เป็นที่เด็ดไรอีกหนึ่งบังนะสำหรับกุ้งเจริญทรัพย์วันนี้
ขอให้ท่าน
นี่นะครับ
พักผ่อนต้องมีแห้ง
สำหรับใครที่เขามาชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม ช่อง YouTube ก้องคาสโนว่าพาจ้วดนะครับนี่ครับหาง
ไกลของหวานนะครับ
มาตรฐานนะครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศสนามบั้งไฟนะครับผม
ใส่ถุงมานั่ง
ที่เดินไปเนี่ยกล้อง
ที่เด็ดวันนี้มีกุ้งเจริญทรัพย์เก่งเจริญสราชวงศ์ยอดไอคิว
สุขภาพพอดี
แล้วก็
ด้านขวาของ
ปอดหอมแดง ปอดหอมแดงยังไม่ทันออกจากออกจากบอกอยู่
เป็นล่มสามเทือ
นี่นะครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศสนาม
อยู่ระยองเป็นล่มสามเทือ
ถือว่าบรรยากาศดีพอสมควรนะครับ
บกกิน
เพราะว่า
บ่มีเงินมาเล่นบังไฟ
เพราะเมื่อเช้านี้รู้สึกว่าฝนจะตกนะครับ นะครับ สำหรับสำหรับใครที่เขามาชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
ไฟพี่น้องเลยต่างคนต่าง
กดติดตามช่อง YouTube
ดิ้นรน
ก้องคาสโนว่าพาจ้วดนะครับ
ดิ้นรนไผมันแม่เอ้ยหาสักก่อนเด้อ
ขอบคุณมาก ๆ ครับ